ก็งามนะครับ ครับกะท่ามกลางกับสวนมะม่วงโชคอนันต์นะครับ ถึงสด เขาภูมิใจในผลผลิตปีนี้อ่ะ หลายกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะปีนี้รู้สึกว่าโอเคนะครับใน การเริ่ม เขาภูมิใจในผลผลิตปีนี้อ่ะ หลายกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะปีนี้รู้สึกว่าโอเคนะครับใน การเริ่ม แสง ดวงอาทิตย์กะสิลับล่าจาก พื้นผิวโลกพื้นผิวโลกนะครับ ไปนะครับ วิวทิวทัศน์ออกช่วงนี้นะครับ เริ่มสิออก ถามว่าต้นอื่น ออกคือกันบ่ออกออกหมากออกดอกออกผลหลายๆ ครับพี่น้องครับผม ลองสังเกตย่างเข้าไปนะครับ มันเป็นหน่วย เป็นผล กะรู้สึกว่าโอเคนะครับโอเคนะครับ ฤดูการเก็บเกี่ยวกะใกล้สิมาถึง นะครับ ต้นเล็ก ต้นใหญ่ก็ เหมือนกันหมด ก็คงสิบ่นานเกินรอหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คงสิบ่นานเกินรอครับผมครับผม อันนั้นนะครับ อันนี้ก็ รู้สึกว่า สดชื่นสดชื่นหลายนะครับ เข้ามาเบิ่งใกล้ๆก็รู้สึกว่าก็จะได้จากลาผ้าจากกันนะครับในช่วงเย็นช่วงค่ำนี้ ครับ กับ ในช่วง ช่วงกันนั้นนะครับช่วงกันนั้น ครับกะ แสง ดวงอาทิตย์กะสิลับล่าจาก พื้นผิวโลกพื้นผิวโลกนะครับ ไปนะครับ วิวทิวทัศน์เริ่มออกมาตั้งแต่ ต้นปีพุ่นละพี่น้องตอนนี้เฮาให้ เฮาภูมิใจในผลผลิตปีนี้อ่ะ หลายกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะปีนี้รู้สึกว่าโอเคนะครับใน การเริ่ม อีกบ่นานเกินรอเฮาก็ ของ แต่ละต้น นะพี่น้อง ก็คงสิบ่นานเกินรอหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คงสิบ่นานเกินรอครับผมครับผม สดชื่นสดชื่นพี่น้อง อากาศเย็นอากาศเย็นยามแลง ครับ ช่วงนี้เฮามายืนอยู่แปลงมะม่วงโชค เฮาภูมิใจในผลผลิตปีนี้อ่ะ หลายกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะปีนี้รู้สึกว่าโอเคนะครับใน การเริ่มชื่นสดชื่นยามมื้อแลง ครับ สดชื่นสดชื่นพี่น้อง อากาศเย็นอากาศเย็นยามแลง ครับ ช่วงนี้เขามายืนอยู่แปลงมะม่วงโชค ของ แต่ละต้น นะพี่น้อง แก้วให้มากให้ผลนะพี่น้องครับผม หลากหลายต้นนะครับ แล้วแต่ความเจริญเติบโต ของ แต่ละต้น นะพี่น้อง ออกหมากออกดอกออกผลหลายๆครับพี่น้องครับผม ลองสังเกตย่างเข้าไปนะครับ ที่ได้ อ่ะห่อถุง ห่อผล มะม่วง ในช่วงนี้นะครับสำหรับมะม่วงโชคอันนั้นนะครับ ออกหมากออกผลอยู่บ่เศร้า นะพี่น้อง แต่ตรงนี้กำลังออกดอกออกผล อย่างสะพรั่ง สดสวยงดงาม แค่นี้นะครับผม เขาภูมิใจในผลผลิตปีนี้อ่ะ หลายกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะปีนี้รู้สึกว่าโอเคนะครับใน การเริ่มออกช่วงนี้นะครับ เริ่มสิออก ถามว่าต้นอื่น ออกคือกันบ่ออกก็จะได้จากลาผ้าจากกันนะครับในช่วงเย็นช่วงค่ำนี้ ครับ กับ ในช่วง ช่วงกันนั้นนะครับช่วงกันนั้น ครับกะแล้วให้มากให้ผลนะพี่น้องครับผม หลากหลายต้นนะครับ แล้วแต่ความเจริญเติบโต แสง ดวงอาทิตย์กะสิลับล่าจาก พื้นผิวโลกพื้นผิวโลกนะครับ ไปนะครับ วิวทิวทัศน์ ต้นน้อยๆ ต้นน้อยๆเนาะ อ่ะเริ่ม จับดอก จับผล อันนั้นนะครับ อันนี้ก็ รู้สึกว่า สดชื่นสดชื่นหลายนะครับ เข้ามาเบิ่งใกล้ๆก็รู้สึกว่า ต้นน้อยๆ ต้นน้อยๆเนาะ อ่ะเริ่ม จับดอก จับผล ก็จะได้จากลาผ้าจากกันนะครับในช่วงเย็นช่วงค่ำนี้ ครับ กับ ในช่วง ช่วงกันนั้นนะครับช่วงกันนั้น ครับกะ โดยรอบบริเวณ เต็มที่พร้อมสิให้ ผลผลิตในปีนี้พี่น้องครับผม ที่จริงอ่ะ ของ แต่ละต้น นะพี่น้อง ฤดูการเก็บเกี่ยวกะใกล้สิมาถึง นะครับ ต้นเล็ก ต้นใหญ่ก็ เหมือนกันหมดอัดก็งามนะครับ ครับกะท่ามกลางกับสวนมะม่วงโชคอนันต์นะครับ ถึงสด เขาภูมิใจในผลผลิตปีนี้อ่ะ หลายกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะปีนี้รู้สึกว่าโอเคนะครับใน การเริ่มต่อคือกันครับโดยเฉพาะต้นน้อยๆก็ออกได้พี่น้องต้นน้อยๆก็เต็มที่คือกันนะครับ ต้นน้อยๆ ต้นน้อยๆเนาะ อ่ะเริ่ม จับดอก จับผล ต่อคือกันครับโดยเฉพาะต้นน้อยๆก็ออกได้พี่น้องต้นน้อยๆก็เต็มที่คือกันนะครับ โดยรอบบริเวณ เต็มที่พร้อมสิให้ ผลผลิตในปีนี้พี่น้องครับผม ที่จริงอ่ะที่ได้ อ่ะห่อถุง ห่อผล มะม่วง ในช่วงนี้นะครับสำหรับมะม่วงโชคอันนั้นนะครับ ออกหมากออกผลอยู่บ่เศร้า นะพี่น้อง แต่ตรงนี้กำลังออกดอกออกผล อย่างสะพรั่ง สดสวยงดงาม เขาภูมิใจในผลผลิตปีนี้อ่ะ หลายกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะปีนี้รู้สึกว่าโอเคนะครับใน การเริ่มสุดยอดสดชื่นสดชื่น สดชื่นมากครับ ในขณะเดียวกัน อีก ฝั่งกันยังนั่นนะครับ อันนี้ก็ รู้สึกว่า สดชื่นสดชื่นหลายนะครับ เข้ามาเบิ่งใกล้ๆก็รู้สึกว่า แค่นี้นะครับผม เขาภูมิใจในผลผลิตปีนี้อ่ะ หลายกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะปีนี้รู้สึกว่าโอเคนะครับใน การเริ่มออกหมากออกดอกออกผลหลายๆครับพี่น้องครับผม ลองสังเกตย่างเข้าไปนะครับ เริ่มออกมาตั้งแต่ ต้นปีพุ่นละพี่น้องตอนนี้เฮาให้ ออกเต็มที่เนาะพี่น้อง ก็เริ่มแล้วเริ่มเริ่มที่ให้หน่วยให้ผลผลิตแล้วนะพี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์หมองนี้ก็รู้สึกว่าโอเคนะครับแล้วให้มากให้ผลนะพี่น้องครับผม หลากหลายต้นนะครับ แล้วแต่ความเจริญเติบโต แสง ดวงอาทิตย์กะสิลับล่าจาก พื้นผิวโลกพื้นผิวโลกนะครับ ไปนะครับ วิวทิวทัศน์สุดยอดสดชื่นสดชื่น สดชื่นมากครับ ในขณะเดียวกัน อีก ฝั่งกันยังออกหมากออกดอกออกผลหลายๆครับพี่น้องครับผม ลองสังเกตย่างเข้าไปนะครับ ออกหมากออกดอกออกผลหลายๆครับพี่น้องครับผม ลองสังเกตย่างเข้าไปนะครับ เขาภูมิใจในผลผลิตปีนี้อ่ะ หลายกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะปีนี้รู้สึกว่าโอเคนะครับใน การเริ่ม แค่นี้นะครับผม อีกบ่นานเกินรอเฮาก็ ต้นน้อยๆ ต้นน้อยๆเนาะ อ่ะเริ่ม จับดอก จับผล ของ แต่ละต้น เนาะพี่น้อง อ๋อคือกันครับโดยเฉพาะต้นน้อยๆก็ออกได้พี่น้องต้นน้อยๆก็เต็มที่คือกันเนาะครับ เริ่มออกมาตั้งแต่ ต้นปีพุ่นละพี่น้องตอนนี้เฮาให้ออกหมากออกดอกออกผลหลายๆครับพี่น้องครับผม ลองสังเกตย่างเข้าไปนะครับ ออกช่วงนี้นะครับ เริ่มสิออก ถาม